ทำอะไรได้แก่แต่สะบัดเฉยๆช่วยกันยกครูไปตรงนู้นไปหลังห้องอ๊บ ครูสะบัดเอาแต่สะบัดไม่ได้อะไรเราถ้าเกิดว่าตัวเราโดนหลายคนล็อก แล้วเราทำตัวหนักๆด้วยว่าหลายคนน้ำหนักมันก็ช่วยกันหารแบ่งเบาดังนั้นมึงยังไงก็ลอยแล้วครู อยู่นี่โดนกอดไว้ทันเดอร์ยกเอ๊บครูทำตัวหนักๆลิงไปช่วยกันยก ไปอยู่ดีเพราะว่าน้ำหนักมันหารสองจริงป่ะ ดังนั้นเนี่ยใช้น้ำหนักอย่างเดียวไม่พอเราต้องหาที่ยึดเหนี่ยว ยึดเหนี่ยวในที่นี้หมายถึงมือเราต่ำกว่าเขาหรือจับอะไรยึดเหนี่ยวไว้ทันเดอร์ยกครูขึ้น ปึ๊บปึ๊บครูสอดล่างถ้าครูเป็นฝ่ายสอดล่างเขายกครูขึ้นไม่ขึ้น get ไหมไม่ว่าคุณอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังเขา
แล้วถ้าเกิดคนมาช่วยคน
เดี๋ยวสาธิตต่อตอนนี้เขาอยู่ข้างล่างครูคือแขนเขาอยู่ข้างล่างครู
เดี๋ยว
แล้วครูก็สอดแขนเข้าไปยกครูขึ้นดิ
ไม่ขึ้น
แล้วครูระวังรัดโดนรัดคอรัดคอปึ๊บเก็บไว้ ยกขึ้นยกยกยก ยกไม่ขึ้นหรอกนี่ป่ะนี่คือการป้องกันคือเราสังเกตตำแหน่งมือเขาไม่ได้เปรียบเราเขาก็ยกเราไม่ขึ้นเลเวลเลตไม่ถึง แต่ถ้าอย่างนี้เขายกได้ถึงแม้คุณจะทำตัวหนักๆปึ๊บ แต่ถ้าเกิดแรงดีก็ยกเป็นได้งั้นถ้าเกิดว่า ยกยกยกปึ๊บ มือครูเข้าไม่ทันยกยก เกี่ยวไว้เกี่ยวขาไว้อย่างน้อย
ยกลำบากแขนเสีย balance
ยกลำบาก เพราะเวลาเขายกเขาก็ต้องยกตัวเข้าไปทำขาหนักๆดูขาคุณลอยอยู่ใช่ป่ะวางไปใหม่ พอยกขึ้นมาพาครูไปตรงนู้น พาไปได้พาเดินได้อยู่ โอเค แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ายกครูไปแล้วขาครูเกี่ยวไว้ ยกไม่ขึ้น
ยกไม่ขึ้น
พาเดินไม่ได้ด้วย แล้วครูค่อยๆแง่ออกมา ทีนี้กรณีที่ มีอีกคนนึงมาช่วย ทันเดอร์ยกครูขึ้นฟึบครูเกี่ยวอีกคนนึงมาช่วยอีกคนมาช่วย ครูก็สอดได้เหมือนกันเอายกขึ้นยกครูขึ้น เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้
ไอ้ลิงพาไปด้วยกันสองคนเลย
คือมันก็จะยากขึ้นโดนตะลุมบอลแล้วล้มกันยกครูขึ้น 3-4 คนเลยก็ได้ยกขึ้น ยกครูขึ้นไปยกครูขึ้นไป
มันต้องเกี่ยว
โอ้ยอย่างนี้มันต้องกระทืบเขาก่อน
โดน โดนเอง
ยกครูขึ้น
คุณยกอะไร
เพราะต้องยกลิงไปด้วยจริงไหมเพราะครูเกี่ยวลิงไปด้วยกัน
ใช่ โอ้โห
อ้าวไม่มีใครยกครูเลยเหรอ
นี่อย่าเพิ่งหนีก่อนไง
กอดไว้ครูกอดขาไว้ ไม่มีใครยกเลย
จานวาจีก็หนีอาจารย์ เดี๋ยวขึ้นแล้ว
เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้
ล็อกยา
ยกแบบนี้ขาครูไม่ได้เกี่ยวอะไรไว้ก็เรียบร้อย วางไว้ใหม่ พร้อมเอ๊บยก เกี่ยว
ยกคอยกคอ
เนี่ยไปด้วยกันเราก็เกี่ยวยกไปด้วย
เออไม่ขึ้นจริงๆยอม
คือท่าของมันเนี่ยก็คือท่านี้ ท่าของมันก็คือท่านี้นี่แหละ เขาเรียกว่า x guard อ้าวยกตัวอย่างนะ
เอาหลบ
ตอนนี้ทันเดอร์ยกครู
ยังไงไม่
นี่คือผมตัดกำลังเจ้าหน้าที่ไปคนหนึ่งตัดกำลังทันเดอร์ไปคนหนึ่งละ พวกนี้ไม่ได้ยกแล้วต้องยกทันเดอร์ไปด้วยทีนี้มันอาจจะจับอยู่อย่างนี้ก็ได้หรือจับที่ นี่ก็ได้ไม่ผิดอะไรเลย เห็นไหมขาได้เป็นตัว X เกี่ยวแต่สะโพกไว้ ถ้าไม่มีขานี่ขาที่อยู่ข้างหลัง แล้วมีคนจะมายกเรา เราก็จับอันนี้สักไว้ก็ได้ไม่ผิดจะเกี่ยวตรงไหนก็ได้ให้เรามีที่ยึดเหนี่ยว แล้วก็ทำให้เขาเสียหลักเสีย balance การทำท่านี้ไม่ใช่อยู่เฉยๆแบบนี้ทันเดอร์สบาย
ใช่
กูต้องเหยียดให้เสียหลักเสียเหลี่ยมไปเรื่อยๆยกขาหลบยกขาหลบ ยกขาหลบกูตามไปเตะเลยเตะให้ล้มเลย หรือถ้าเกิดว่าเขาไม่ยกขาหนีเราก็ถีบไปกว้างถีบกว้างเสร็จฮุกข้อเท้าเตะให้ล้มถีบไว้
เมีย
หักข้อเท้าเข้าต่อ
เรียบร้อย
เจอกันที่โรงพัก
ทำร้ายเจ้าหน้าที่
เขาจะ
ทำร้ายเจ้าพนักงาน
แต่ให้เห็นภาพก่อนว่า ให้เห็นภาพก่อนว่าการที่จะ หนีเนี่ย เราสะบัดแล้วหนีเร็วกว่าดีกว่าเพราะเราเท้าเรายืนเนี่ย เราอยู่ สะบัดหนี ไปเข้ามวลชนดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเราไปไม่ได้แล้วก็ เพื่อนจะมาช่วยแล้วแต่มาช่วยเราไม่ทัน
ยะ
เดี๋ยวช่วยยกหน่อย
ยกไหนครับ
ถ้าเกิดว่าครูไม่ทำอะไรได้แก่แต่สะบัดเฉยๆช่วยกันยกครูไปตรงนู้นไปหลังห้องอ๊บ ครูสะบัดเอาแต่สะบัดไม่ได้อะไร เห็นไหมแล้วเพื่อนก็มาช่วยไม่ทัน เราต้องการยื้อเวลา
ก็เพื่อนมาช่วย ไปด้วยกัน
เฮ้ยยกครู ปึ๊บสอดล่างเกี่ยวล่างไว้ก่อน
ยะ เต็มตัวนะหนึ่ง
ไปเอาไปสองคน ครูไม่เกี่ยว
เจ้าหน้าที่ต้องวอเรียกกำลังเสริมเปล่า
ตอนนี้ก็ โอ้นี้ให้รู้จัก position ในท่านอนก่อนนะครับ position ในท่านอนเนี่ย แบบนี้เป็นตำแหน่งที่แย่ที่สุดเลย คือการนอนคว่ำราบมือห่างออกจากตัวแย่มากเพราะอันนี้เราทำอะไรไม่ได้
เอามือประสานท้ายทอย
แล้วก็เราจะก็โดนมือพัดอะไรอย่างนี้แย่มาก เห็นไหม ยืนก็ไม่ได้ แบบนี้ถือว่าดีขึ้นมาหน่อยนึงเพราะอย่างน้อยยัง ลุกได้ง่าย เห็นป่ะแล้วมือเนี่ยมันโดนไพ่ยากมันยังปิดตัวได้ แต่นี้ถือว่าดีกว่า อย่างน้อยนอนหงายเหมือนจะแพ้นะจริงๆไม่ใช่นะ นอนหงายอย่างน้อยเรามองเห็น ว่าอะไรจะเข้ามา หรือว่ายะ จะ เอามือไขว้หลังครู ยากไหม
ยาก
ยากเพราะหลังมันอยู่ที่พื้น
อืม
แต่ถ้าอย่างนี้เอามือเอาเข่ากดหลังไว้ เข่ากดหลังไว้แล้วก็ลากมือไปเรียบร้อยเลย ใช่ป่ะ ถ้าเกิดหลังนี้เอายากเข้ามาใหม่ ปึ๊บอย่างนี้มาปุ๊บเราหันหน้ามาสู้ดีกว่า หันหน้ามาสู้อย่างนี้ดีกว่า อย่างน้อยแขนเราเนี่ย แขนเรานี่จะไม่เกิน ด้านข้างแขนเราขาเราอยู่ด้านหน้า งอไว้ปิดท้องปิดหน้าไว้จะไม่ห่างออกไปข้างนอกถ้าเริ่มโดนล้างไปข้างหลัง อย่างนี้ล้างไปด้าน นี่ชักชิบหายละ งั้นพอเราโดน ล้างไป จับขาไว้ <laughs> เป็นที่ยึดเหนี่ยวยึดที่ยึดเหนี่ยวเหวี่ยงไปข้างหลัง ไม่ได้ง่ายเห็นไหมแล้วก็ขามาช่วยป้องกันตัวถ้าจะโดนยกเราก็เกี่ยวเขาไว้จับเขาไว้ไปด้วยกัน เรียกว่าทำตัวเองเป็นโซ่ตรวนขาขากว้างๆปึ๊บ ปึ๊บ เราเป็นโซ่คล้องขาของ คนที่จะยกเรา คนโดนยกคนโดนมัดขาไว้เดินยากเนาะแล้วเราเนี่ยแหละเป็นโซ่ เขาอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ใช่
เขาก็ไปไหนไม่ได้แล้วก็เราก็คล้องอยู่เนี่ยถ้าเราต้องการจะหนีแต่มีหลายคนอยู่เราก็หนีไม่ได้อยู่แล้วยกเว้นว่ามีคนมาช่วยจริงป่ะ
ใช่ ต้องรอคนอื่นมาช่วย
ต้องรอมาช่วยแต่ดีกว่าเราโดนอุ้มไปแล้ว ใช่ไหมนี่คือมันเป็นข้อจำกัดอะว่า เราสู้ไม่ได้มันมีหลายคนอย่างน้อยเรายื้อไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้คนอื่นมาช่วยกัน ทีนี้อะไรอีก ถ้าเกิดว่าเราพอจะได้แบบว่าเขามีแค่คนสองคนอย่างเงี้ย แล้วเราอยู่ตรงนี้แล้ว มันมีแค่นั้นอีกคนเดียวเอง เราจะพอที่จะทำให้เขาล้มได้เราก็ทำ ถีบให้กว้างไว้ถีบกว้างไว้แล้วก็จะทำให้ล้มอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นยกขาเหวี่ยงไป เหวี่ยงข้ามไปแล้วก็เหวี่ยงไปด้วยไม่ล้ม balance ดีเกี่ยวข้อเท้า ปั๊บ งี้ถีบไว้นะคือเราเตะออกมาเนี่ยกันไว้ถีบไว้ให้ห่าง จะนั่งก็นั่งมือกันไว้ปั๊บ เห็นไหมอย่างน้อยเราไม่เข้าไปอยู่ข้างในอยู่ข้างในโดนลัดอีก
โดนไล่
เราอยู่นี่ปุ๊บ
หนีไปไหนเนี่ย
ยกเข่าตั้งขึ้น ยืนขึ้นเขาอยู่ข้างล่างเราได้เปรียบเราก็หนี
วิ่งหนีอ๋อ
มัวแต่จับ มัวแต่ไปคว้าคอเขาเอาไอ้นี่ไปแล้ว
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยกูใช่ป่ะ นั้นมันก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับสถานการณ์
ถ้าคนไม่เยอะนะ
ซึ่ง ถ้าคนไม่เยอะสู้ได้แต่ถ้าคนเยอะเราก็หนีดีกว่า เห็นไหม พูดถึงอะไรอีกดี พูดถึงโดนจับคนละมืออย่างเมื่อกี้ <laughs> อันนี้สองมือ
เฮ้ยเหมือน
อ้าวนี่โดนสองมือ
นี่ อันนี้คือความเป็นจริง
อ้าว2 ต่อ 1นี่เรียกว่า2 ต่อ 1ถ้าเกิดใหญ่กว่าด้วย ยากคือครูอาจจะมีแรงมือเดียวน้อยแต่ให้เห็นจุดอ่อนก่อนจุดอ่อนคือด้านข้างไม่แข็งแรงแต่ด้านหน้าเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรง เก็ตไหมปึ๊บด้านไหนแข็ง ไม่ไหวดังนั้นพอเขารู้ทิศทางแล้วว่าครูจะขึ้นด้านหน้าครูใช้สองมือช่วยกัน เพราะ2 ต่อ 1เราสู้ไม่ได้เราก็2 ต่อ 2 get ไหม
เอามือล้วงไปจับข้อมือตัวเอง
ตั้งไว้ปึ๊บ แต่นี่ เราเข้าข้างบนดีกว่าข้างๆก็ได้แล้วก็หนีออกมาคือให้เห็นจุดอ่อนของเขาอะถ้าเขาจับแบบนี้แข็งแรง เข้า สองมือช่วยกันเราหนีออกมาได้2 ต่อ 1อย่างนี้ยะใหญ่กว่าไม่ต้อง ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นตรงๆปึ๊บหลุดง่ายแต่ถ้าเกิดว่าม้วนม้วนไม่ออก เพราะว่า
ติดซ้าย
มันติดซ้ายขวาแต่ด้านหน้ามีแรงนี่ที่เราเจอโล่อย่างนี้นะครับคือเราอย่าไปถีบเขาอย่าไปเตะต่อยเขาเพราะว่ามันเป็น
มือเดียวแล้ว
เรื่องของความรุนแรงสังเกตว่า action ที่ผมสอนเมื่อกี้เนี่ยจะไม่มีเรื่องของความรุนแรงเลย
คุกค่ะครู
ถูกต้องว่ายะจับมือครู จับ2 ต่อ 1ก็แล้วกันจับ2 ต่อ 1เนี่ย จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่พูดถึงเรื่องความรุนแรงเรามือเราว่างเราต่อยโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ดีไหมเราสามารถทำอย่างนี้ได้แต่คือเราก็ไม่อยากทำร้ายเจ้าหน้าที่เขาก็แค่มาปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้มีตัวนี้การที่เรา ดันเข้าไปเนี่ย
ไม่มีประโยชน์
สมมุติว่าข้างหลังมีอีกหลายคน ข้างหลังมีอีกหลายคนข้างมีหลายคนแล้วอยู่เขาดึงครูเข้าไปด้วยแรงดันอยู่ปุ๊บ
ชิปหายเลยมึง
เรียบร้อย
จุ๋ม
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 ก็สรุปเรื่องของการที่เราจะโดนจับแล้วกันเรื่องจะโดนจับก็คือเขาต้องได้ตำแหน่งจับที่ได้เปรียบเช่นจับมือ ปุ๊บเราชักช้าอีกคนนึงมาช่วยมาเสริมหรือถ้าคนเดียวเขาก็ต้องกอดเรากอด underhook เราแล้วก็อุ้มขึ้นไปหรือรวบขาไป รวบขาให้ล้มไปใช่ไหมดังนั้นเนี่ย การที่ป้องกันไม่ให้เราโดนอุ้มโดนยกได้ เราก็แค่มือต่ำกว่าเขา เขาจับมือเราต่ำกว่าเขาขาเราต่ำกว่าเขาเขาจะกอดเราเนี่ยถ้ามือเราไม่สร้างช่องว่างเพื่อเข้าไป เราก็โดนเขายกแบบนี้เขายกเราไม่ได้แต่ถ้ามีอีกคนนึงมาช่วยเรายก อีกคนนึงมาช่วยเรายกก็ concept เดียวกัน
ให้ผมช่วยครูช่วย
ช่วยยะ
ช่วยเลยโอเค
ยกขาคุณขึ้นดิยกขาคุณขึ้นครูก็ขาเกี่ยวไว้ด้วยกัน เอาหัวต่ำลงมาคืออย่าไปกลัวที่ว่าต้องลงนอนถ้าเกิดเราอิสระไม่ได้แล้วลงนอนเขาจะยกได้ยากขึ้น
แล้วเกิดโดนอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาฉีกตัวสี่ได้เงี้ยมันจะได้ไหม
แล้ว ฉีกไป
อ๋อ
ครูก็อยู่กับคนหนึ่ง
ฉีกมาก่อน
ครูแค่อยู่กับอีกคนหนึ่ง พาไปที่เราไม่มีประโยชน์แล้ว ทันเดอร์ไม่มีประโยชน์แล้วจริงป่ะ
มันจะมีประโยชน์น้องอย่าดื้อเลยไปกับพี่เถอะ
ไม่
ไปพี่เกี่ยวไหน ไปน้อง
พี่ช่วยด้วยพี่
กระทืบเลยกระทืบผมเลยกระทืบผมเลยครับ
พี่ทำผิดคนแล้ว
พี่ออยถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมก็ช่วยอะไรได้ยากแล้วนอกจากว่ากอดทันเดอร์ไว้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปทันเดอร์ไปไม่ได้แล้วนี่ป่ะ
มาด้วยกันมาด้วยกัน โอ๊ย
เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะคือเราก็กอดขากอดเอวไว้ทำให้เขาไปช้าลง เขาก็ไปช้าลงเราก็ ไอคนนี้ก็ไปช้าลงเหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าโดนหลายคน
เหยียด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 
อันนี้เราต้องระมัดระวังนะครับสมมติว่าแขนเขาไขว้อยู่แล้วเราจะไม่ไปช่วยง้างมาอย่างนี้นะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเราไปช่วยง้างมาแขนเขาหักได้นะ
ไหล่หลุดเลย
โอเคไหม ถ้าเป็นลักษณะนี้นี่คือเขาโดน หักหัวไหล่อยู่ เ
น้องอย่าดื้อ
ราจะไม่ไปช่วยโดยการดึงแขนด้านนี้มาเพราะมันจะลากเขาไปด้วย เก็ตไหม
ใช่ใช่
งั้นเราดูอย่างคนนี้
เอาคุมขาไว้เลยข้างนึง
อย่าง คนนี้เนี่ย เขาไม่ได้คุมนี่แขนก็อิสระเราจับแขนลากคนนี้ และด้านนี้ของยะเป็นคนจับแต่ด้านนี้เขาไม่ได้เป็นคนจับ เราก็แค่ดึงมาสังเกตว่า ไม่ได้คุมพี่อ๋อยแล้ว ติ๊ก
อ๋อ
แต่ว่าคุมเขาอยู่ เข้าใจคอนเซ็ปต์ไหม แล้วจริงๆแล้วมันไม่มีใครเกรงมากหรอกเพราะว่าเขาก็โฟกัสอยู่ตรงนี้
แล้วผมจะบอกว่าถ้าเกิดจะจับแบบจับให้อยู่เลยจับแน่นอนจับได้แน่นอนนะผมมีวิธีนะ เอามือประสานหัวไว้ดีกว่า
เราสอนใครวันนี้เราโฟกัสสอน
อ๋อ
สอนม็อบนะ
คนข้างล่าง
สอนม็อบอันนี้
สอนคนโดนจับนะแกจะสอนคนจับทำไม
นี่ไหนก็สอนแล้วสอน
No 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 ถ้าจะสอนตำรวจผมสอนเรื่องนี้ สอนเรื่องนี้พอดู เวลาเราโดนม็อบ take down ให้ล้มนะครับ <laughs> เราล้มแบบปลอดภัยนะครับเราก็คือเราไม่อยากให้เกิดการอย่างนี้ถ้าล้มอย่างนี้ปุ๊บหัวกระแทกเจ็บใช่ไหมเวลาล้มก็คือแค่นี้ คือหัวเรามองสะดือไว้ปุ๊บ เดี๋ยวจะว่าผมลำเอียงนะครับ <laughs> ก็เวลาโดน sweep สมมติ ว่า เราคุมตัวนี้อยู่คุม X guard อยู่แล้วก็ครู sweep ไปถ้าเกิดล้มไม่เป็นนะครับปุ๊บล้มไม่เป็น
ปัง
หัวกระแทกนี่เจ็บนะ งั้นเวลาล้มก็มองสะดือตัวเองไว้หลังมือก็ไม่ต้องค้ำพื้นนะครับถ้ามือค้ำพื้นแขนหักได้ แต่ว่าเราจับอยู่ฟับฟับ X guard เตะไปปุ๊บซับ
โป๊ะ
ประมาณนี้คือมือไม่ต้องค้ำพื้นตกเบาะเอาก็ได้นะพื้นฐานยูโด Thunder sweep คู่ไตพอดไตพอด ไตพอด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  ฟับ อันนี้คือมือไม่ค้ำพื้นยืนขึ้น ไม่ว่าท่าไหนไม่ว่าท่าไหน X sweep Second sweep ก็คือล้มก็คือ
ไม่เอาหัวลง
ไม่เอาหัวลงไม่เอามือค้ำนะครับ ก็โดนทุ่มอย่างปลอดภัยนะครับก็โดน
มันคือขโมยพรเหรอเนี่ย
คือก็จะบอกว่า ก็ไปบอกผบ.ว่าเฮ้ยโดน sweep มา จับไม่ได้
แล้วก็ มาให้ครูบุกสอน
โอเค